สวัสดีจากเนเธอร์แลนด์ค่ะ เพื่อนๆและคุณผู้ชม วันนี้ชัญญาจะพาไปนั่งเรือชมวิวอีกค่ะ ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะ จะได้ผ่อนคลาย ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตาม follow จอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เราขับเรือมาได้ประมาณสัก 10-20 นาทีค่ะ ตอนนี้มี ปลามาติดเบ็ดแล้วค่ะ ตัวแรก วู้ ฮ่า nice โชคดีจังวันนี้ รู้สึกว่ามีปลามาติดเบ็ดค่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่หลุดแล้วเลย โอ้ no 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 ตัวใหญ่นะ อู้ ใช่ตัวใหญ่เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะนี่สวยๆ ดูลายเขานะคะเนี่ย น่าจะ60 เซนติเมตรได้ bye bye พามาดู เห็ดค่ะ ไม่รู้มันกินได้ไหม น่ามันจะคล้ายๆหงอนไก่ค่ะ อันนี้ <laughs> กลิ่นเขาหอมๆด้วยค่ะ แต่ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า เดี๋ยวชัญญาจะดึงมา ดูใกล้ๆค่ะ โอ้ น่าจะเป็นทองคำนะเนี่ย ถ้าเป็นทองคำ <laughs> ชัญญารวยแน่เลย แต่ก็ไม่กล้าเอาไปกินหรอก ไม่รู้จะเป็นยาเป็นพิษไหม เดี๋ยวชัญญาจะลองดึงดู ว่าเอาไปกินได้ไหม เดี๋ยวเราต้องไปดูในอินเทอร์เน็ตอีกทีหนึ่ง โอ้ สีเหลืองเหมือนทองคำเลย เอาแค่นี้ไหม ไปเอาเยอะกว่านั้น หอมมาก นี่ค่ะเห็ดทองคำของเราเห็นไหมคะเนี่ย สีสวยมาก <laughs> ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า แต่กลิ่นเขาหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวชัญญาจะเอากลับบ้าน เดี๋ยวใส่ถุง <laughs> เขาที่จริงเขาไม่ให้เอากลับหรอกจะ แอบดู เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ลูกดูก่อนว่ากินได้ไหม ไม่งั้นตาย ตายสองตายาย หลังจากเรามา เก็บเห็ดมาสักครู่หนึ่งค่ะ มีปลามาติดเบ็ด โอ้ โชคดีจัง ปลาสีทอง โอ้โห เหยื่อตัวนี้ติดดีมากเลย นี่ค่ะ ตัวใหญ่มาก เหมือนทองคำเลย เขา สีเหลืองเหลืองเหลืองทอง เดี๋ยวจะปล่อยแล้ว1 นาทีที่แล้วเราปล่อยไป ทีนี้ได้อีกตัวแล้วค่ะ แต่ตัวนี้คงไม่ใหญ่มาก โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยายา ทำหน้าเปียกเลย <laughs> กระโดดเก่งจัง อันนี้ตัวที่3ใช่ไหม3หรือ4ตัวใหญ่สวยนะคะ <laughs> ผมจะไปหาหมอฟันแล้ว บางทีก็ตกยากนะคะกว่าจะได้แต่ละตัวแต่วันนี้เมื่อกี้น่ะห่างกัน1 นาทีก็ได้อีกตัวแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปต่อ เรามาจอดเรือดูเห็นไหมคะเนี่ยธรรมชาติสวยๆมีดอกไม้ <laughs> วิวสวยๆ เดี๋ยวชายาก็จะ ทำอาหารค่ะ กินอาหารเที่ยงกันนะคะสวยไหมลูกอะไรลูกเชอรี่เหรอ เชอรี่ป่า ดูเลยค่ะสีแดงๆ แต่น่าจะกินไม่ได้นะเนี่ยถ้ากินอาจจะ ตายค่ะแล้วค่ะเนี่ย คืออะไรเอ่ย จะทำแฮมเบอร์เกอร์ค่ะเตรียมผักแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ เคอรี่ใส่แมงเนส ทำแฮมเบอร์เกอร์มาเองค่ะ เห็นไหมไฟร้อนแล้ว <laughs> อันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะเพราะว่าเขามีมันอยู่แล้ว อันนี้เป็นเนื้อวัวค่ะ ใส่พอไหมเนี่ย กระทะเล็กจัง <laughs> นี่ค่ะที่เรามาจอดเรือมีดอกไม้เต็มเลยค่ะ มีต้นหวาย ด้านหลังก็มีดอกไม้ เริ่มส่งสี <laughs> เริ่มสีเหลืองๆแล้วค่ะแล้วก็กลิ่นหอมมาก อ๋อน้ำมันออกมาเยอะเลย หิวแล้ว ในนี้แดดก็กำลัง แต่ก็ไม่ร้อนมากค่ะวันนี้น่าจะสัก20-22 องศาได้ เห็นไหมคะเนี่ยใกล้เสร็จแล้วอีกสัก1 นาทีค่ะเหลืองมากหอมๆให้ตากล้องค่ะ ตากล้องสุดหล่อของเรา เห็นไหมคะเนี่ยน่ากินไหม มากินด้วยกันเลยค่ะคุณผู้ชมเพื่อนๆสวยไหมคะเนี่ยน่ากินไหม มีผักเต็มเลยผักมาจากสวนเราค่ะ ชัญญาแฮมเบอร์เกอร์ แอลกอฮอล์ฟรี 0% เห็นไหมคะเนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ดื่มได้ <laughs> กินคู่กับแฮมเบอร์เกอร์รู้ไหมเพื่อนๆว่าทำไมเขาชื่อแฮมเบอร์เกอร์ เพราะว่ามีชาวเยอรมันเขามาจากเมือง ฮัมบวร์กนะเขาไปที่ย้ายไปอยู่ที่อเมริกาแล้วเขาก็ไปทำแฮมเบอร์เกอร์ขายแล้วก็เลยได้ชื่อว่าแฮมเบอร์เกอร์ค่ะเห็นไหม <laughs> ที่เราสวยแล้วชีวิตอู้หู ย่าตั้งนานกว่าจะตาก กว่าจะตก เดี๋ยวตัวใหญ่จังฮะ ตัวใหญ่มากค่ะตัวนี้น่าจะ70 เซนติเมตรได้ เห็นไหมเขาจะไปแล้ว เราจะปล่อยกัน บ๊ายบายไปละถึงเวลาอาหารเที่ยงค่ะ อาหารบ่าย <laughs> เป็นผลไม้นะคะมีหลายอย่างค่ะ มีแอปเปิ้ล มีแนคทารีน มีมะเขือเทศแล้วก็มีลูกเชอรี่ค่ะสีม่วงๆเนี่ยป้องกันมะเร็งดีมากแล้วก็ป้องกันสารต้านอนุมูลอิสระ <laughs> ตากล้องหัวเราะใหญ่เลย ตอนนี้เราก็มีร่มมากันแดดด้วย ชยาก็ไม่ร้อนมากค่ะ ฮัลโหล <laughs> หน้าดำคำเครียดเลยเดี๋ยวขอเวลานอกหน่อยนะคะกินผลไม้ก่อน ดังเราจะ <laughs> หลังจากกินผลไม้อิ่มพอดี มีปลามาติดเบ็ดค่ะ อู้ โอ้ตัวใหญ่มากตัวยาว น่าจะ72 เซนติเมตรได้ ลายสวยนะ เดี๋ยวชัญญาจะปล่อยละไพ่ไทม์ <laughs> ช่วงนี้มันจะ4 โมงกว่าๆแล้วค่ะ เป็นเวลาของปลา ปลาสนุกปลาไพ่ โอ้ โอ้ <laughs> เมื่อกี้เอาเหยื่ออันใหม่ใส่ค่ะ ฟอลโลโจ อู้ตัวใหญ่มากอู้ โอ้ บิ๊กโอ้ตัวนี้สวยมากแล้วก็ตัวหนักด้วยค่ะ น่าจะ3 โลกว่าๆ5 กิโล โอ้ <laughs> เห็นไหม แข็งแรง5 กิโลได้ ปล่อยแล้วนะนี่ค่ะเหยื่อเมื่อกี้ที่ตกได้ชื่อฟอลโลโจ พ่อลูกค่ะ ชยาก็เลยไปตั้งชื่อช่องของตัวเอง Follow Joy น่ารักไหม ยิปปี้ <laughs> หมายเลข8ค่ะ number 8 come come เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <coughs> ต้องเอาอันนี้ก่อน อีกหลุดแล้ว <laughs> หมายเลข9มาไม่ถึงเลยเพราะว่า <coughs> อีกตัวแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองดูว่า จะได้9ตัวไหม ยังไม่เห็นเลยดึงแรงมาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มันแรง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> สู้กันใหญ่เลย เร็ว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  ขึ้นมาเร็วเร็วขึ้นมาเร็วเร็วเห็นไหมเห็นไหม อ้าวตัวใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่มาก1 เมตรค่ะ <laughs> เห็นไหมคะนี่หนักน่าจะประมาณ8 หรือ 10 กิโลค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ชัญญาเทรนแขน แข็งแรงดูหัวค่ะไหม ฮัลโหล ค่ะก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะนกกลับรังเราก็จะกลับบ้านวันนี้สนุกมากมีความสุข ได้ออกมาปิกนิกมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วเราก็ตกปลาได้ ตั้ง9ตัวแล้วก็มีตัวใหญ่ๆตัวสุดท้ายด้วยค่ะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆมีความสุขก็อย่าลืมกดไลค์ให้ follow ใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายหาดู